อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pro_K Channel นะครับอยู่กับผมนะครับ Pro_K คนดีคนเดิมนะครับไปโปรมือหนึ่งที นะครับเดี๋ยวนี้นะครับจะมารีวิวแพ็คนะครับตัวของ Six Anniversary นะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สี่สิบสี่ นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรได้บ้างนะครับก็จะมีนะครับตัวของเศษ Conver นะครับทุกส่วนเนาะนะฮะก็จะมีตั้งแต่ Accessory นะครับแล้วก็จะมี Armor เนาะนะครับแล้วก็ Special นะครับตัวของ Accessory เนี่ยนะครับน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ สามข้อนะครับส่วน Special จะอยู่ที่สี่นะครับแล้วก็จะแอนตัวของ Magical เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณคิดว่าน่าจะหกข้อนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะนะครับก็ทำให้ boost damage เราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับก็ราคาแพ็คก็อยู่ที่ตามนี้เลยนะครับอ่าเราซื้อเลยนะครับเดี๋ยวไปรีวิวกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนเนาะว่าตัวแพ็คมันได้อะไรบ้างนะครับอ่ะ ก็จะมีนะครับเศษ Conver มาให้เนาะแล้วก็จะมีตัวของที่รีเจดนะครับที่รีเจดได้มาห้าเมนเนาะแล้วก็ตัวของ Luna Eclipse แล้วก็เจ็ด Unique Selection Pot นะครับตัวนี้ก็เอาไว้นะครับเลือกเจ็ดม่วงนะครับว่าจะเอาเป็นเศษเจดอะไรนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับนี่นะจะดูหน้าตานะครับก็สามารถเลือก type นะครับเป็น attack หรือว่าจะเลือกเป็นตัวของ defense ได้นะครับก็สามารถเลือกได้นะว่าคุณอยากได้เป็น type ไหนนะครับแต่ผมเอาเป็นตัวของ defense มาก่อนเนาะนะครับอ่ะ พอได้แล้วนะครับพอเปิดถุงนะครับอ่ะมันก็จะสุ่มเนาะนะครับคิดว่าสุ่ม อ่ะอันนี้ไม่ได้สุ่มเนาะก็จะเป็นตัวของแลนเซียเลยนะครับก็ มันจะต้องเลือกก่อนนะครับอ่ะผมจะเลือกเอาเป็นเจดตัวของเจดหัวแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวของเจดหัวเองนะครับผมก็ยังไม่ได้มียังไม่ได้สองแถวนะครับก็เผื่อได้สองแถวเนาะ เอาเลือกเลยนะครับอ่ะ ปั๊บ ได้อะไรอ่ะเนี่ยนะครับก็แล้วมันก็สามารถใช้ที่รีเจดได้นะครับก็คือจะเป็นตัวของลูน่าตัวนี้นะครับก็ลองรีได้รีเล่นดูนะครับเผื่อได้ดีๆเนาะนะครับ นี่ไม่ได้อะไรดีๆเลย โอ้โหหนักมาก หมดแล้ว นะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับที่รีเจดเนาะนะครับอ่ะ ถัดมานะครับจะเป็นอีกแพ็คหนึ่งนะครับก็จะเป็นแพ็คตัวของ Step Up นะครับเลเวลหนึ่งถึงห้าเนาะเราจะเริ่มกันที่ตัวของ Pass of Arc ก่อนนะครับก็เป็น Pass Arc เนาะนะครับอ่ะผมซื้อเลเวลหนึ่งก่อนเลยนะครับอ่ะเลเวลหนึ่งอยู่ที่ สามพันสามร้อย cash เนาะนะครับอ่ะแล้วมันก็จะกลายเป็นเลเวลสองนะครับอ่ะ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เนาะนะครับเลเวลสามอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับอ่ะเราก็ไล่ซื้อไปนะครับเลเวลสี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็เลเวลสุดท้ายอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน นะครับก็ไล่ซื้อนะครับ อ่านี่นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นกล่องนะครับกล่องแรกเนี่ยก็จะได้ตัวของ Gold Goblin Coin นะครับได้ตัวของโกสุกนะครับกล่องโกสุกไปเปิดเล่นเนาะได้ได้ตัวของ วี ไอ พี Ticket นะครับได้ตัวของ Original เดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะครับอ่ะดูดิว่าได้อะไรบ้างนะครับ อ่าได้ตัวของนี่เนาะนะครับได้แล้วก็ได้กิฟฟินมาขี่เล่นอันหนึ่งนะครับได้กล่องโกสุกได้กุญแจเนาะเงิน สามหมื่นสามพัน นะครับแล้วก็ได้ตัวของชายานะครับชายา ปักจูมั้งนะฮะอ่ะก็นะครับแพ็คแรกผ่านไปนะครับแพ็คที่สองเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันได้อะไรบ้างนะครับ แพ็คที่ สอง ก็นี่นะได้ได้ตัวของ Hero Gold Coin นะครับแล้วก็ได้ตัวของ skill rune สิบการันตีคูปองนะครับได้ตัวของ กล่องแพนโดล่านะครับได้ตัวของ อาวุธ Convert นะครับตีเล่นยา jumping นะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้เดี๋ยวนี้ค่อยไปเปิดเนาะนี่พอกดคลิกขวาไปนะครับก็จะเป็นถุง rune นะครับให้ซื้อได้เลยเนาะก็การันตี step สิบให้นะครับอ่ะ ถัดมากล่องที่สามนะครับก็นะเรามาดูนะครับมันจะได้อะไรบ้างนะครับกล่องที่สามเนี่ยก็ได้ที่รีเจสี่เมตรนะครับได้เงิน เก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าพัน เนาะได้ลาเจเดียทอสนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเนาะได้เศษ Ancient Broken Fragment นะครับอยู่ที่ห้าเนาะแล้วก็ Pandora Gold Spirit Box ใน สิบเอ็ด นะครับและ rune Essence มาด้วยเนาะแล้วก็ได้กล่องกอบบินเนาะสรุปก็คือกล่องกอบบินเนี่ยน่าจะประมาณร้อยกล่องพอดีนะครับอ่ะ ถัดมานะครับอ่ะกล่องที่สี่เนาะนะครับไปดูกันได้อะไรบ้างเนาะ กล่องที่สี่นะครับก็จะได้ตัวของ Hero Gold Coin นะครับแล้วก็ได้ Legendia Torch เนาะได้ skill rune นะครับ step สิบเนาะนะครับการันตี Ancient Broken Jade Dragon Fragment นะครับแล้วก็ได้ All in One Package Convert เนาะนะครับแล้วก็ได้ตัวของชิวมาให้เลือกด้วยนะครับว่าจะใส่อะไรเนาะ นะฮะอ่ะ กล่องสุดท้ายครับมาดูกันว่าได้อะไรบ้างเนาะ กล่องสุดท้ายนะครับก็ได้เงิน สามหมื่นสามพัน เนาะได้ที่รีเจอีกหกเม็ดนะครับแล้วก็ได้ตัวของ All in One ตัวนี้ก็จะเป็นที่สุ่ม End Game เนาะนะครับนี่ก็เลือกชิวนะครับเลือกชิวส่วนได้เนาะนะครับได้ Ancient Broken Fragment มาเปิดนะครับแล้วก็ได้ Rune Essence เนาะนะครับได้ตัวของกล่องโกสุกมาเปิดนะครับและได้ Legendary Torch ด้วย สองพันห้าร้อย เนาะนะครับอาทิตย์ที่เรามาดูกันนะครับว่าตัวของแพ็กเกจตัวของ All in One นะครับมันได้อะไรบ้างนะฮะอยู่ไหนเนี่ย หาก่อน ตัวชิวนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาชิวส่วนไหนเนาะนะฮะก็ดูได้นะครับถ้าเป็นส่วนหัวเนี่ยมันจะบวก Magic Def นะครับเป็นส่วนเสื้อนะครับจะบวก เอช พี นะครับส่วน Lower Body นะครับจะบวกตัวของ Defense ให้นะครับ แล้วก็ตัวของมือถุงมือนะครับจะบวกค่า Critical แล้วก็รองเท้าเนี่ยนะครับจะบวก Critical Damage เนาะนะครับอันนี้ก็เลือกได้เนาะส่วนสำหรับตัวของ Weapon นะครับก็ถ้าเป็นมีสี่ชิ้นแล้วถ้าใครมีชิ้น Weapon แล้วก็แนะนำว่าให้เอาเป็นแหวนหูหรือประดับก็ได้นะครับมันจะได้ เอ ที เค ธาตุเนี่ยนะครับ เพิ่มเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัว Weapon นะครับมันจะได้ธาตุ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะเป็นอันนี้นะครับเผื่อใครยังไม่เคยเห็นเนาะนี่นะครับมันจะเป็น สีฟ้านะครับตอนแรกมันจะเป็นห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดคุณยัดชิวเข้าไปมันจะเพิ่มอีกห้าก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ แพ็กเกจนะครับที่มารีวิวเนาะที่เหลือก็ได้กล่องโกสุกนะครับมาเปิดเล่นเนาะ ก็รวมๆแล้วผมว่าน่าจะประมาณเท่าไหร่แปดสิบแปด เก้าสิบเก้านะครับเก้าสิบเก้าก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ อ่ะประมาณนี้นะทุกคนนะครับสำหรับตัวของ รีวิวนะครับสำหรับกล่อง Six Anniversary นะครับกับ Pass Arc นะครับราคาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน cash นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ cash รอบนี้นะครับแต่ก็จะมีตัวของ spending อีก สามแสน นะครับแต่ว่าของที่น่าสนใจก็จะมีประมาณนี้นะครับใน patch ตัวของเดือนกันยายนครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
안녕 안녕.